คำขวัญสุโขทัย สุโขทัยเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางตอนบน หรือบางแห่งแบ่งให้เป็นภาคเหนือตอนล่าง มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร ตาก และลำปาง มีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่าน คือแม่น้ำยม เป็นที่ตั้งอาณาจักรแรกของชนชาติไทย เมื่อประมาณ 700 ปีที่ผ่านมาคำว่าสุโขทัยมาจากสองคำคือสุขกับอุทัย มีความหมายว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข ภูมิประเทศ พื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดสุโขทัยจะเป็นที่ราบลุ่ม ทางตอนเหนือและตอนใต้ของจังหวัดมีลักษณะเป็นที่ราบสูง มีเขาหลวงเป็นภูเขาที่มีความสูงที่สุดวัดจากระดับน้ำทะเล มีความสูงประมาณ 1,200 เมตร โดยมีแนวภูเขายาวเป็นพืชทางด้านทิศตะวันตก ส่วนพื้นที่ตอนกลางของจังหวัดจะเป็นที่ราบ มีแม่น้ำยมไหลผ่านจากทางทิศเหนือจรดทิศใต้ ผ่านอำเภอศรีสัชนาลัย สวรรคโลก ศรีสำโรง อำเภอเมืองสุโขทัย และอำเภอกงไกรลาศ ช่วงที่ไหลผ่านจังหวัดสุโขทัย ยาวประมาณ 170 กิโลเมตร คำขวัญจังหวัดสุโขทัย มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข อีกครั้งนะคะ มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นมะค่าโมง